ผมมาอยู่หนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกครับ ยุคโบราณ ใครจะเชื่อนะครับว่า อาคารขนาดใหญ่เนี่ยนะครับ หรือเป็น stadium เนี่ยนะฮะมีอายุมากกว่าถึง 2,000 ปีครับ
Wow.
นี่ในมุมมองของวิศวะคนหนึ่งเห็นแล้วต้องยกนิ้ว 2 นิ้วให้กับ วิศวะชาวโรมันครับ ท่านรู้ไหมครับ ความยากอันดับแรกก็คือ แถวเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นพื้นที่ถมนะครับ จักรพรรดิเนโรเนี่ยทำพื้นที่นี้เป็นทะเลสาบถม แสดงว่ามันไม่ใช่ดินตามธรรมชาติมันมีการทรุดตัวได้ง่าย แต่จากนั้นจักรพรรดิเวสปาเรียนเนี่ยนะครับ มาสร้างโคลอสเซียมข้างหลังเนี่ยนะครับ แล้วดูความสูงนี่ครับ 1 2 3 4 ชั้น เขาบอกว่าต้องใช้หินเนี่ยเป็นล้านล้าน ก้อนนะครับ และดูสิครับว่า ความสวยงามก็ยังคงอยู่ เทคโนโลยีที่โรมันค้นพบน่าจะเป็นชาติแรกๆก็คือ อาร์คครับ นี่คือสุดยอดของโรมันเลยครับ การทำอาร์คก็คือมันไม่มีเสาครับ แรงกดอยู่ที่ข้างนะครับ แล้วค่อยๆก่อเข้าไปมีไม้แบบ แล้วก็มีลิ่มตรงกลาง จากนั้นเอาไม้แบบออกก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ทำต่อไปเรื่อยๆ สามารถสร้างสะพานได้ สร้างเป็นวงรอบต่อเป็นชั้น 2 ชั้น 3 ชั้น 4 ได้ นี่คือความมหัศจรรย์ของวิศวกรชาวโรมันเมื่อ 2,000 ปีที่แล้ว ถือว่าสุดยอดจริงนะครับ วันนี้ให้เด็กวิศวะรุ่นใหม่คำนวณแบบนี้ได้ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย นี่แหละครับคือความสามารถทางด้านคณิตศาสตร์ของมนุษย์ น้องๆรุ่นใหม่ๆ เห็นไหมล่ะครับว่าใครที่รักคณิตศาสตร์เก่งคณิตศาสตร์ สามารถสร้างสิ่งมหัศจรรย์ของโลก แม้แต่ตัวเขาตายไปแล้วเป็น 2,000 ปี ก็ยังทิ้งร่องรอยนี้ไว้นะครับ มันสุดยอดจริงครับ อาจารย์ครับเชิญครับ นี่ครับ อาจารย์ครับผมอาจารย์ เจี๊ยบครับพลเอกนะครับ กิตติคงสมบัติครับ อาจารย์เจี๊ยบนี่เป็นนักเรียนที่เก่งมากๆนะครับ เห็นก็ยังชื่นชม อยากจะทุกท่านเนี่ยตั้งใจเรียนโดยเฉพาะวิชาคณิตศาสตร์ครับอาจารย์จะสามารถสร้างสิ่งมหัศจรรย์แบบนี้ได้ ตัวคนสร้างเสียชีวิตไปแล้ว 2,000 ปี แต่คนยังจดจำได้ นี่แหละครับ ใครมาที่กรุงโรมห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับอาจารย์ ที่นี่ครับที่โคลอสเซียมครับ สุดยอดจริงครับ